ไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ
มีเพื่อนกันน้อย ยังคิดก้อยแซ่บว้าว ยืนยันดูสีนวล เพียลงไป น้ำตาลลงไป มาหน่อยเกียร์ เกลือเกลือ แป้งนัว ผมดีมากเลย งามมันอยู่ อยากได้กินกล้วย ออมที่ไก่บ้าน สุด
ไก่ด้วยนะ
นะครับ
คั่วไก่พร้อมเลย้
โอ ไก่บ้านนี่
ไก่เหลือตัวหนึงคั่วไปแล้วเลย
ที่ฤดูลำไยนะครับผม ปื๊ด ต้องแกะแล้วก็เอาไปดอง ลงไป ต้องผัดน้ำปลาแก้มเหล้า จบงาน น้ำหอมครับ ทุกเบิดครับผมเบิดนี่สิบริการ มา ซื้อเหรียญซื้อยังครับ
ชื่อรัน
หลันครับน้องหลันครับผมฝีมือมา ตรวจเปิดหัวก่อน
ตัว
เออกีตาร์ทางใช่ไหม
มาครับผมตา
นี่กินก่อยว่า
คิดพ้อแต่
ก่อนเลย
ถ่ายคลิปผู้เดียวค่ะ
คิดพ้อแต่ข้าวกินได้เด้นี่
เนาะไปไปวางเหมาเขา
เอาละครับ ครับ
กินบ่เป็นจังสิ
นี่ดีครับใบเฟี้ยงบ่นี่
อืม
เข้ากันเพราะว่าหยัง
ต้องกินบ่เป็น
ขอขาแนะนำครับหลังร้านนี้ใครอยากมาลอง
โอ้ย คนจิตเจอผู้งามเฮ้ย
ตับ ตับก่อน
คนบ่เจอผู้งามกินก้อยงัวแดงกินคืน
ยอดผักก็นั่นเด้ ตู้
กินก้อนเดียว
ฮะ นั่นไหมผักแกงปลา
ชอบมาก
อย่าเล่า
แบบเลยครับผม
มันสนับสนุน
แจวแจวครับ
ตันตัน มาให้พ่อค้าแบบ คุณแบบ
อ๋อ
อืมก็ขาคือเป็นดาว
ให้เพื่อนกิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นจะเมาค่ะเนาะ อะไรล่ะว่าล่ะ
จังไหนเอากีตาร์มาเล่นมาจากกัน
คนแม่เป็นแต่แห้งค่ะถึงแม่ แม่มาแล้วคุณ
แซ่บมากครับ ไฟก็ดับ
ไปดับจังบ่
มากเลยป่ะครับ
เนี่ยเราก็ดับจ้ะ
โมเมนต์ตึงบ่เป็นเรื่องเขาบอก
ฮะ ฟังคนเนอะ
มาครับนี่สดอัน สดเอาคือบ่าวเฒ่านะครับ
อืมครับ โอ้ย
แต่แขวเพิ่นดีอีหลีเนาะเพิ่นสิยำแบบ
อืม
อืมกินสไตล์ไผสไตล์มันครับผม
หัวเชียหัวเชียครับ
<laughs> ไม่ก็กาย
น้องก็ยัง
<laughs>
ครับผม
กูแม่นดับเป็นเรื่องข่อยบ่เลยผมเบิ่ง ถ้าแล้ว ชัตเตอร์มากกว่ากัน
เป็นเรื่องไหม อืมเดี๋ยวครับ ทำอีกดอกเบาๆเลย ต้นไหนเผ็ด
หน่อยหน่อยครับ
นี่บ่
หน่อยหน่อย
เดี๋ยว เอาแบบบ่เผ็ดก่อน
อืม
แต่ว่ายังซุมื้อนี้ย้านเผ็ดล่ะ บ่ย้านหรอกครับแต่ว่าแบบ
อันนั้นเป็ดเป็ดจีด
จะกินได้มันแบบแซ่บแซ่บตามธรรมชาติเขากินเกินหลายมันก็เฮ็ดให้เราแบบกินแซ่บบ่ได้
โอ้
คำนี้แซ่บมากมายมหาศาล
อ้าวไปแล้ว
อ้าย
ดับตัวอยู่นี่
สด ป๊าดเฮ็ดแซ่บอีหลีครับผม นี่ครับ อื้อหือ
บ่
ยังครับ
สุดมาก
มาเอา
แบบน้ำ
มาว่าแบบนี้ต้น
อืม
โอ้ยเรียนกับหนูคือกันจ้ะ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยตัวจังหวะ
เขากินเหล้าได้
เจ้าพระยาเคยอยู่ครับเคยอยู่เลย
บ่โอ้โฮสุดเลยสะพานอิหยังเกาะงามอยู่หั้นครับ
เคยอยู่ตลอด จำบ่ได้เลยครับ
<laughs>
แต่นาย
มาครับ
เรา
ครับแซ่บ อื้อหือ
เคยแถวแถวนั้นเคยไปตึกแห ตึกแหแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ว้าว เหมือนกับน้ำกุ้ง สามารถครับ ครับผม เป็นบรรยากาศนิดหน่อย เอาพริกเผ็ดแห้งให้เราลองดู
อันนี้เป็ดจริงครับ
ไม่ขายพริกปลาเขาเดือนปลาเลยครับเผ็ด ก็สูพริกอยู่ใส่ไว้ เม็ดเดียวเลย